กำลังสอง
2 นะครับ ผมใช้งาน Hole Wizard แล้วช่องติ๊กถูกที่ทำให้ Hole Wizard ติดไปกับ part มันไม่ขึ้นให้ติ๊กต้องแก้ยังไงครับ
อืม
นะครับอธิบายกันนิดนึงไหม
ก็คือ ทางพี่เขาเนี่ยน่าจะเจาะแบบในหมวด assembly
อยู่ในก็คืออยู่ใน Assembly แล้วเราจะเจาะ Hole Wizard
ใช่ นะครับ ก็คือเวลาที่เราเจาะใน assembly เนี่ยมันจะมี assembly feature นะครับ แล้วก็ Hole Wizard พูดง่ายๆคือการเจาะแบบไม่ต้อง edit part ก็คืออย่างเนี้ยผมเจาะ C ball ไป
ครับผม
นะครับ กด position เดี๋ยวผมเจาะแบบ
นี่เลยเจาะบนวันนี้เลย
ไปก่อนนะฮะ เจาะไปก่อน
เจาะไปปั๊บ
ทีนี้ ผมจะลองเปิด part มาดู สังเกตว่ามันไม่ติดเห็นไหม
มันไม่มาด้วยแต่ว่า
มันไม่ลิงก์ถึงกัน
ถ้าเรากลับไป Assembly มันยังมีอยู่นี่ไงก็ยังอยู่เพราะว่าคือฟีเจอร์ถูกสร้างนอก part นั่นเอง
ใช่
นะครับ
ก็คือให้เราไปติ๊กที่ propagate feature to part นะครับ
ครับ
ทีเนี้ย part เราก็จะถูกลิงก์แล้วนะครับ ผมเปิดมาใหม่
นี่ไงมาแล้ว
ทีนี้คำถามของพี่เขาคือ
มันติ๊กไม่ได้
มันติ๊กไม่ได้นะครับโอเค
ครับ
วิธีก็คือ ไปที่ Option เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ external reference
external reference
อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
แล้วให้เรา ติ๊กตัวนี้ออกนะพี่เขาติ๊กตัวนี้ไว้ก
ครับผ็ม
คือ มาเป็นการ do not reference create reference ก็คือมันจะไม่ reference ถึงกัน
ไม่ให้สร้าง
พี่เช็คเอาออกเลยนะวันนี้ผมลอง check in นะ กดปุ๊บลองสร้างใหม่นะครับ เป็น Hole Wizard นะ โอเคเจาะรูหนึ่งสังเกตว่าเห็นไหมครับ
อ๋อมันไม่ให้กดเพราะมันไม่ยอมให้เรา reference ออกไปอยู่ตรงนี้นั่นเอง
ติ๊กไม่ได้ใช่ นะครับ ก็ไปเช็คเอาออก ใช่ครับ
นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นคำถามจากทางลูกค้าเราผมคุ้นๆอยู่เนาะ
โอเค ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้นะครับก็หากันอยู่พักนึงเหมือนกันมันอยู่ตรงไหนนะครับสุดท้ายก็ออกเจอแล้วนะครับก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆกัน
อืม อืม ครับผม
นะเพื่อบางที มันเลื่อนมาไปเลื่อนมาอาจจะมือไปโดน
ครับ
บางครั้งเอ๊ะทำไมมันเคยกดได้มันกดไม่ได้วะมันเป็นไรนะอยู่ตรงนั้นนั่นเอง นะครับ
ครับ
โอเคเป็นไงอันนี้เจ๋งมาก
เจ๋งนะ ไม่ต้อง edit part ด้วยนะครับ
อันนี้แหละมันใช่เพราะว่าการทำงานใน solidworks เนี่ยแน่นอนครับ
เจาะได้เลย อืม
มันเป็น top down design และลักษณะที่เราทำก็คือเอางานมาประกอบแล้ว
ถูกต้อง อืม
นะครับบางทีเนี่ยเพจแผ่นบนเรามีรูอยู่แล้วถูกไหมพี่โต
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเพจแผ่นล่างเราจะเจาะตามให้มันตรงไม่งั้นเราต้องมานั่ง
อืม
ให้ขนาดแล้วไปบอกกันเอ๊ะตอนนี้เท่าไหร่ห่างมาเท่านี้นี้เราก็ไปนั่งพิมพ์เองใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บก็เจาะอ้างอิงบนขอบงานอื่นได้เลย
ครับ อืมใช่ครับ ทีเดียวเลย เนี่ยข้างล่างทะลุด้วยนะครับ อืม
นะครับ